ครับวันนี้ผมจะมาสอนการ report เฟซโดยใช้ Command Line ครับ ซึ่งอันนี้แนะนำให้ใช้ในการ report พวกเอ่อเฟซปลอมของตัวเอง หรือว่าเฟซเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้ว แล้วเราไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้อะไรแบบนั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ในทางที่ผิดนะครับ เช่นแบบเอ่อไป report เฟซคนอื่นให้ปลิวอะไรเงี้ยครับ ไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้ใช้กับเอ่อพวกเฟซตัวเองที่เราไม่ใช้แล้ว หรือเฟซที่เฟซเราแต่เป็นเฟซที่คนอื่นปลอมขึ้นมานะครับ ขั้นตอนแรกต้องดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Termux ก่อนครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่เอ่อ Google Play Store ครับ สามารถติดตั้งแล้วก็กดเปิดได้เลย อันดับแรกเราต้องพิมพ์คำสั่งลงไปก่อนครับ คำสั่งแรกที่เราต้องพิมพ์เปิดเข้าแอปมาคำสั่งแรกที่เราต้องพิมพ์คือ apt แล้วก็ update ครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์คำสั่งทั้งหมดไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับ ต่อมาคำสั่งต่อไปคือ apt install python สอง ครับ จากนั้น apt install python รอสักครู่ครับ ทุกขั้นตอนจะมีโหลดแบบนี้นะครับ ถ้าพิมพ์ถูก หลังจากขึ้นแบบนี้นะครับ ให้พิมพ์ว่า apt install git ครับ โอเคครับ อันนี้ของผมเคยติดตั้งไว้แล้วครับ แล้วมันเลยขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าไม่เคยติดตั้งก็จะมีโหลดแบบสักครู่นี้นะครับ จากนั้นให้พิมพ์คำว่า git clone แล้วก็ https อันนี้จะเป็นการดึง repository มาจาก GitHub นะครับ ซึ่งคำสั่งทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในคำอธิบายคลิปวิดีโอนี้ครับ จากนั้นพิมพ์ cd แล้วก็ report ครับ จากนั้นพิมพ์ ls ครับ จากนั้นกดพิมพ์ว่า unzip ครับ แล้วก็ report zip จากนั้นพิมพ์ว่า python สอง แล้วก็ report py ครับ นั้นจะขึ้นให้เราใส่ target ไอ ดี ครับ ซึ่ง target ไอ ดี ก็คือเอ่อตรง user ID ของ Facebook เราครับ ซึ่งขั้นตอนแรกเราไปที่ Facebook ครับ อันนี้เป็น Facebook เก่าที่ผมไม่ได้ใช้แล้ว แล้วผมก็ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้แล้วครับ ก็ตรงนี้จะมีตัวเลขครับ ให้เรากดครับ เอาเอามาแค่ตัวเลขครับ วิธีใดก็ได้ก็อย่างในที่นี้ใช้เป็นก๊อปเอามาแค่ตัวเลขครับก๊อปตัวเลขไปเฉยๆ แต่ถ้า Facebook บางอันอย่าง Facebook ปัจจุบันของผมนี้ มันเป็นแบบเอ่อมี user ID ไม่ได้เป็นตัวเลขครับ เป็นแบบ เป็นตัว เป็นตัวอักษรแบบนี้ครับ ให้เรากดคัดลอกไปก่อนครับ จากนั้นให้ไปที่ที่เว็บนี้ครับ จากนั้นก็วางลิงก์ลงไปแล้วก็กดค้นหาตัวเลขครับ ก็จะมี user ID ตรงนี้ให้เรา copy เลขตรงนี้ครับ ไปใส่เอ่อใน command เมื่อกี้นะครับ โอเค จากนั้นเราเข้ามาใน command ครับ จากนั้นเราก็เอา clipboard เข้ามาวางครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็มี clipboard อยู่แล้ว กดค้างครับ แล้วก็กด paste ลงไปครับ แล้วก็กด enter ครับ จากนั้นนะครับก็มันระบบก็จะรันแบบนี้ไปเรื่อยครับ ซึ่งใช้เวลานานพอสมควรครับ ก็เราสามารถปิดแอปไปได้เลยครับ แต่ว่าให้เราให้มันทำงานอยู่เบื้องหลังแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็รอไปเรื่อยซึ่งอาจจะใช้เวลาเป็นครึ่งวันหรือเป็นวันเลยก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ซึ่งก็ผมก็ขอแนะนำว่าให้ใช้ในทางที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ เป็นแบบว่าเวลาที่มีคนมาปลอมเฟซเราอะไรแบบนี้ครับเราก็ใช้วิธีนี้ในการ report ได้ครับ ไม่แนะนำให้ใช้ในทางผิดวิธีทุกรูปแบบครับ ขอบคุณครับ